ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ ผมจะมาบอกเกี่ยวกับการ ใช้ลวดทองแดง ที่ทดแทนกันอย่างลวด เราหาซื้อเบอร์นี้ไม่ได้ เราจะเอาเบอร์อะไรใส่แทนได้นะครับ ก็ เริ่มกันเลยนะครับ หากระดาษหาอะไรมาจดนะครับ ผมจะบอกเป็นเบอร์ก่อนนะครับ แล้วก็ไปหาในเดี๋ยวผมจะให้เบอร์ ว่าลวดเบอร์25มันเท่ากับกี่ ไมโครกี่มิลประมาณนี้นะครับ การที่ใช้ลวดทดแทนกัน จาก1เส้น เราไม่มีเราใช้ลวดเบอร์อะไร2เส้นแทนได้ นะครับ มันจะสามารถทดแทนกันได้ แต่ให้เรายึดติด กับรอบเดิมนะครับ เราอย่าไปเปลี่ยนแปลงรอบนะครับ สมมติว่า ลวดเดิมเบอร์25เบอร์25ถ้าเราวัดไซส์ ก็จะเป็นเบอร์ 0.50 นะครับ แล้วก็ใช้เบอร์28แทนเบอร์25ได้ แต่เบอร์28เราต้องใช้2เส้น แทนเบอร์25 1เส้นนะครับ เวลาเรา ไปลงแล้วเราก็ใช้ รอบเดิมนะครับ ห้ามเปลี่ยนแปลงรอบเด็ดขาด ถ้ามอเตอร์ รอบน้อยกว่าเดิม มันจะมีผลต่อกระแสนะครับ ผมบอก ก็ไม่น่าจะหมดนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวให้ไปติดตามในช่อง YouTube นะครับ ในช่องคนรักเรือ ได้นะครับ สำหรับคนที่ติดตามการวัดไซส์ ลวดไซส์อะไรผมลงไปไว้ที่ YouTube หมดแล้วนะครับ เตรียมกระดาษจดนะครับ เอา1เส้น เบอร์1เส้นนะครับ ใช้เบอร์2เส้นแทน นะครับเบอร์25 1เส้น เราใช้เบอร์28 2เส้น แทนเบอร์25เบอร์24 1เส้น เราใช้เบอร์27แทน2เส้น เสียงโทรศัพท์ตัดอีกแล้วมั้งครับ เมมเต็ม อ๋อเวลายังเดินยังถ่ายอยู่นะครับ เป็นโทรศัพท์ Android ครับ ไม่มีตังค์ซื้อใหม่ครับ เมื่อกี้ถึงเบอร์ 24 1 เส้น ใช้เบอร์ 27 2 เส้นแทนได้นะครับ เบอร์ 23 1 เส้น ใช้เบอร์ 26 2 เส้น เบอร์ 22 1 เส้น ใช้เบอร์ 25 2 เส้น แทนนะครับ ถ้าเบอร์ 25 2 เส้นเราไม่มีเราก็ใช้เบอร์ 22 แทน สลับกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยได้นะครับ มันจะมีสูตรหาเป็น Circular Min นะครับ เดี๋ยวผมจะลงไว้คลิปต่อไปนะครับ การคำนวณการหา แต่อันนี้ผมบอกสำหรับคนที่ว่ายังไม่เป็น หาตามนี้ได้เลยนะครับ รับประกันไม่มีปัญหา แต่ต้องย้ำต้องเน้นเป็นรอบเดิมที่เรารื้อออกมา แต่ถ้ามอเตอร์ดัดแปลงแล้วเป็นกระแสสูงอะไรอย่างนี้เราก็ต้องคำนวณใหม่นะครับ เมื่อกี้ถึงเบอร์ไหนแล้วนะครับ น่าจะ 22 นะครับ 22 1 เส้น ใช้เบอร์ 25 2 เส้นแทน เบอร์ 21 1 เส้น ใช้เบอร์ 24 2 เส้นแทน 1 เส้นนะครับ เบอร์ 20 1 เส้น ใช้เบอร์ 23 2 เส้นแทนเบอร์ 20 1 เส้น เบอร์ 19 1 เส้น ใช้เบอร์ 22 2 เส้น เบอร์ 18 1 เส้น ใช้เบอร์ 21 2 เส้น แทนเบอร์ 18 1 เส้นได้นะครับ นะครับ เอาคร่าวๆขนาดนี้ก็ถึงตั้งแต่เบอร์ 0.50 นะครับ มอเตอร์ส่วนมาก ที่เราใช้ตามบ้านไม่น่าจะเกินเบอร์ 18 นะครับ เบอร์ 18 ก็เท่ากับ 1.20 แล้วนะครับ ทีนี้ผมจะมาบอกเกี่ยวกับเบอร์นะครับ ถ้าเบอร์ 25 ความโตของลวดก็จะอยู่ที่ 0.50 นะครับ เบอร์ 26 ก็จะเป็น 0.45 เบอร์ 27 ก็จะเป็น 0.41 เบอร์ 28 ความโตก็จะอยู่ที่ 0.37 นะครับ อันนี้เอาใหญ่ขึ้นไปนะครับ จากเบอร์ 25 เป็น 5 ไซส์ 5 0.50 แล้วเป็นเบอร์ 24 0.55 เบอร์ 23 ก็ 0.60 เบอร์ 22 ก็ 0.70 เบอร์ 21 0.80 เบอร์ 20 ก็เป็น 0.90 นะครับ เบอร์ 20 ที่บอกไปครับ 0.90 เบอร์ 19 ก็จะเป็น 1 มิลนะครับ เบอร์ 18 แต่เบอร์ 18 นี่จะเป็น 1.20 นะครับ ที่ผมบอกไปเมื่อกี้ เบอร์ 17 ก็จะเป็นเบอร์ 1.40 เบอร์ 16 ก็จะเป็น 1.60 เบอร์ 15 ก็จะเป็น 1.80 เบอร์ 14 ก็จะเป็นเบอร์ 2.00 ก็คือ 2 มิลนั่นเองนะครับ โอเคครับ บอกคร่าวๆนะครับ จดไว้ ผมมีข้อมูลมีสูตรคำนวณอะไรเยอะแยะนะครับ ใครอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวผมจะลง YouTube เอาไว้กดติดตาม เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการคำนวณเปลี่ยนรอบเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย มอเตอร์กระแสมันสูงไป เราจะต้องทำอย่างไง ทำอย่างไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตารางที่เขาคำนวณมาแล้วนะครับ นี่ครับ คำนวณให้เป็น circular min นะครับเนี่ยตารางลวดกลมนะครับ ว่าลวดไม่มีแล้วเราคำนวณใช้ลวดเบอร์อะไรกี่รอบมันถึงจะใกล้เคียง แล้วมันจะถึงจะลงได้ไม่แน่นจนเกินไป ไม่หลวมเกินไป ถ้าแน่นเกินไปแล้วก็ลงยาก ถ้าหลวมเกินไปลงง่ายแต่มอเตอร์ไม่ผ่าน เพราะว่าจะเกิดการกระแสสูงทำให้มอเตอร์ร้อนไหม้นะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนเกี่ยวกับการคำนวณลวด และคำนวณการเปลี่ยนโวลต์ เปลี่ยนโวลต์เป็นอะไรมีหมดนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ ที่ติดตามนะครับ